อันนี้ก็ท่านสามารถบันทึกภาพแล้วก็พี่น้องจักรยานเราก็จัดแถวนะครับท่านจะอยู่จุดไหนยังไงเราจะปั่นแบบท่องเที่ยวนะครับ
จะมีพิธีเปิดมีการแสดง รับรู้รับทราบกันนะครับ วันนี้
ได้จิตแจ่มใสครับ
วันนี้ไป
ก็กำลังจะเสร็จนะคาดว่า
จากนี้ไปถึงไหน
ถึง
เดือนพฤษภาเนี่ยก็คงจะ
หอคำ
หอคำเลยเหรอ
เปิดทำการชั่วคราวนะครับให้ลองใช้ดูนะ
อ๋อ วิ่งถนนใหญ่หรือว่า เส้นเล็ก
ถนนใหญ่ถนนใหญ่
และจะเปิดเป็นทางการประมาณเดือน
ถนนใหญ่เนาะ อ่า
ไปกลับก็หนึ่งร้อยกิโลเมตร
ธันวาเราคงจะมารวมกันปั่นข้าม
คาดว่ามีผู้ร่วมงานเยอะไหมครับ
สองฝั่งโขง ประมาณเดือนธันวาอีกครั้งหนึ่งนะที่กำหนดการที่จะ
มา มาจากหลายจังหวัดนะครับหลายจังหวัด
อ่า
จัด เดือนสิงหานะครับก็คงจะ ประมาณสิบโมงครึ่งประมาณนี้
เอาลงทะเบียนด้านนี้นะครับ
อ๋อมาจากกาฬสินธุ์ป่ะครับอ่า
คุ้ม
มานานแล้วยัง มาเมื่อคืนพักเมื่อคืนใช่ไหมครับอ่า ประทับใจอะไรครับบึงกาฬที่มาเมื่อคืน หรือพักผ่อนอย่างเดียว
ถ้าพร้อมก็ประสานเครื่องเสียงเลยนะครับ
อ่ายินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน
พี่น้องอยากร่วมการถ่ายรูปหรืออยากฝึกก็ไปอยู่
ทักทายได้นะครับ อ๋อจากโคราชนะครับยินดีต้อนรับครับ
แอนให้ชม แต่งตัวตามยุคนิยมแต่ยังรักสังคมโบราณบ้านนา นิตยาจัดงานคราใด
ครับยกมือหน่อย แอล เอ ขอเสียงหน่อย ว้ายนึกว่าพอตื่นไป แอล เอ เมื่อคืนนี่ว่าเป็นแก้วแตกว่ะ บันทึกภาพผ่านไปเห็นหินเห็นแก่งเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าด้วยนะครับอาเชิญบันทึกภาพเรื่อยๆเลยครับ เชิญพี่น้องข้าราชการตำรวจมาแชร์ ครับก็เอ้าขอบคุณทีมงานผู้สื่อข่าวของเรานะครับขอบคุณขอบคุณไปยัง
ชมรมจักรยานบึงกาฬ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมกระสุพลอุตรา ประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอปะคาด คณะกรรมการจัดโครงการจัดกิจกรรม ปั่นพาเบิ่งแก่งนาคาบึงกาฬ ของชมรมจักรยานบึงกาฬ ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดการปั่นจักรยานในวันนี้ การดำเนินโครงการปั่นพาเบิ่งแก่งนาคาบึงกาฬ โดยชมรมจักรยานจังหวัดบึงกาฬ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชมทัศนียภาพรอบๆริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ สอง เพื่อในการจัดงานครั้งนี้นอกจากค่าสมัครของนักปั่นแล้ว ยังได้รับการอนุเคราะห์และสนับสนุนเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง ท่านสสเชิดพงษ์ราชป้องขัน อนุเคราะห์น้ำดื่ม ที่พักกลางเต็นท์มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท ท่านสสสยามเพ็งทอง อนุเคราะห์น้ำดื่มมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท ท่าน ดรบุญมาพันดวง ระเบียบการจราจร สมาคมกู้ภัยร่วมใจบึงกาฬ อนุเคราะห์จัดระเบียบจราจร ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึง อนุเคราะห์ ให้ใช้สถานที่ แขวงการทางบึงกาฬ อนุเคราะห์ให้ อนุเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาล ร้านปุยนุ่นป้ายสวย อำเภอเซกา อนุเคราะห์ป้ายโครงการป้ายติดหมาย
ประธานชมรมจักรยาน ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนักปั่นจักรยานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมนายสมควรพรหมพันธ์ ประธานชมรมจักรยานจังหวัดบึงกาฬ รู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดปั่นเบิงแก่งนาคาบึงกาฬในวันนี้นะครับจากวัตถุประสงค์ที่กล่าวนั้นทำให้ทราบว่า เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชมทัศนียภาพรอบๆแม่น้ำโขงเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสร้างกระแสในการปั่นจักรยานนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมรณรงค์ลดพลังงานลดโลกร้อน ขอขอบพระคุณคณะทำงานทุกท่านตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนที่จะส่งผลการต่อการขับเคลื่อนการดำเนินการตามโครงการปั่นพาเบิงแก่งอาบึงกาฬ ผมมีความเชื่อมั่นว่า การดำเนินการปั่นในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอขอบพระคุณคณะประธานกรรมการประธานชมรมจักรยานคณะนักปั่น ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วมทำกิจกรรมอย่างมีส่วนร่วมได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และก็ให้เกียรติมาครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลา กระผมขอเปิดโครงการบึงนาคาแก่งนาคาบึงกาฬณบัดนี้ครับ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป ขอเชิญนักปั่นของเราเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไปไปด้วยกัน ไป ดูสะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ห้านะครับ บึงกาฬบริคำไซ วันนี้กิจกรรม รถยนต์นะครับ ครับการเชื่อมต่อสะพานนะฮะ แล้วก็ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก พอยต์นะครับของ กีฬาปั่นนะครับจักรยานปั่น เดี๋ยวเราก็จะเดิน อุปกรณ์เสริมพร้อมครับ ก็เลยเติมลมเติมยาง เอายกเคนะ โอเคครับ โอ้โหสองแปดสี่
ไปปั่นอุโมงค์อันนั้นน่ะ หลายญี่ปุ่นยังบ่มีจักรยานเนาะ
อ่าลุยลุยลุยครับ
ตบกูแน่นะเข่าดีแท้นะ
ปั่นไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไปนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปบริเวณวัดเลยนะครับ ก็ อาหงศิลาวาสนะครับ เข้าวัดอาหงศิลาวาสแล้วไปดู อ่าไปดูสะดือน้ำโขงนะครับไปดูสะดือน้ำโขงเสร็จแล้วเราก็ อาจจะพาท่านเข้าไปที่ เลาะริมโขงไปจนถึงโน่นข้างโรงเรียนอนุบาลนิสิตนะครับข้างตำรวจน้ำ ต่อไปเราข้างตำรวจน้ำก็เราก็จะพาลงไปที่เขื่อนป้องกัน ครับ
ครับนักปั่นก็เสี่ยงโชคได้นะครับนักปั่น
ประมาณสามสิบกิโลนะครับประมาณสิบกิโลเราเราขอ แจ้งให้กับคณะนักปั่นทุกท่านได้ทราบว่าเราปั่นครั้งนี้นะครับปั่นเพื่อเป็นการท่องเที่ยวนะครับปั่นท่องเที่ยว
อะไรนักปั่นจักรยานก็เสี่ยงโชคได้นะครับ โอ้โห ได้ดวงอ๋อตามเลขนี้เลยนะครับ
เราจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้านะครับไม่เกินยี่สิบห้า
สุดยอดเลยครับขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีครับ
อ่าความเร็วไม่เกินยี่สิบห้านะครับ อ่ะเราปั่นเรื่อยๆเราปั่น ล้วนแล้วแต่ผ่านภูเขาควายเรานี่แหละครับภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟตอนนี้นะครับนักปั่นทุกท่านครับเราปั่นมาออกจากบึงกาฬแวะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าแล้วเนี่ยเราเราคิดเป็นระยะทางได้ประมาณสามสิบสามกิโลนะครับสามสิบสามกิโลนะขากลับเราก็จะ ออกจากวันออกจากวัดสุวรรณราชารามท้าวเวสสุวรรณโนสองฝั่งโขงแล้วเนี่ย เราจะพาท่านแวะที่วัด วัดอาหงศิลาวาสนะครับวัดอาหงศิลาวาสสองร้อยกว่าเมตรนะประมาณนี้อ่าหรือประมาณเกือบสองร้อยเมตร วัดอาหงศิลาวาสนะครับออกจากวัดอาหงศิลาวาสเสร็จริมโขงบ้านหนองแวงบ้านพัดลำนะครับ บ้านหนองแวงซันกุหลาบปากซันอยู่ตรงไหนท่านจะรู้วันนี้แหละนะครับ
เออเห็นภูเขาแบบงามสวย โอ้ขึ้นยืนข้างบนไปถ่ายรูปเนาะ
โขงไหมครับ
เส้น
หรือเส้นถนนใหญ่
เส้นริมโขงนี่แหละครับผ่าน
หนองแวงพันลำบึงกาฬ
ผ่านเข้าแก่งนาคราชนะครับผ่านสะพาน ไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากทางชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดบึงกาฬเรา
นี่พามาดูสะพาน ดูวิวสะพานใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ นิดนึง
อ่า อ๋อ ลำโพงลำโพง
เดี๋ยวฉันฉันว่าเราต้องออกก่อนนะ เชือกมันมัดออกออกออกก่อน โอ้ยเอ็งก็อย่าหมุนดิ
สุดยอด อนุญาตให้แชร์ภาพถ่ายตรงนี้ลงติด